ขอบคุณพ่อญาติแม่โยมหลายๆผู้เพิ่นมาติดตาม ผู้เพิ่นมาอันนั้นกดไลค์ให้ผู้เพิ่นกดใจให้ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ บัดคันอันลุงเองก็บ่มีหยังสิอวยพรบ่มีหยังสิให้ก็มีแต่ความอวยพรว่าเว้าไว้ให้เด้อเพิ่นว่า สาธุเด้อให้โยมอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เข้ามาต้องให้รวยเงินรวยคำให้มั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคือสิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมพรปรารถนาคือเงินก็ให้ได้เงิน คือคำก็ให้ได้คำเด้อแม่นว่าเจ้าสิเที่ยวทางเบิ่งไปเที่ยวทางใดก็สร้างให้เดินทางตลอดปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมาให้เงินไหลเข้าเต็มเว้าเต็มกระเป๋าโยมเด้อซื้อว่ากาหมากแหงซื้อว่ากานอแดงซื้อว่าถ่วมแดงหน้าเจ้าอย่าได้มีเด้อโยมเอ้ยสา ธุ